EXPO 2025 มาแล้ว สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดปีประเทศนะครับ ตอนนี้มะม่วงอยู่ที่นัมบานะครับผมกำลังจะไป เอ็กซ์โปนะคะ EXPO 2025 วันนี้วันที่ 13 นะครับ เป็นวันแรกนะครับเปิด EXPO 2025 ไปดูบรรยากาศกันนะครับ วันแรกของบรรยากาศ EXPO เนี่ยเป็นไงบ้าง ไปดู ตอนนี้อยู่นัมบะนะครับผมแล้วก็ไปฮอนมาจินะครับสายสีเขียวนะครับที่เรียกว่าชูโอไลน์นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ ยูเมชิมะได้เลยนะครับเพราะว่าเอ็กซ์โปก็อยู่ที่นี่นะครับผมทุกคนคือยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่อุเมดะหรือชิน OSAKA หรืออะไรก็ว่าไปนะครับมาที่ฮอนมาจินะครับผมแล้วก็ขึ้นสายเขียวนะครับชูโอไลน์แล้วก็ไปที่นี่นะครับยูเมชิมะนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะขึ้น shuttle bus นะครับผม ซากุระจิมะอยู่ที่นี่นะครับมี shuttle bus จากที่นี่นะครับทุกคน
When you're bored from waiting in line, when there's troubles on your mind, when the clouds block out the sun, and nothing seems like fun, when you've dropped your ice cream cone and you walked the whole way home.
ฝนตกอยู่นะครับทุกคนคือทางเข้าที่นั่นเนี่ยคิวกันยาวมากเลยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็ไปกินข้าวจ้ะทุกคนเพราะหิวข้าวมากวันนี้ยังไม่ได้กินอาหารเช้านะครับแล้วเพื่อนพอรู้ปะเอ็กซ์โปเนี่ยนะครับเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะทุกคน มีร้านอาหารไทยนะร้านอาหารไทยใน OSAKA ที่มีชื่อเสียงมากๆเขาเปิดร้านมาประมาณ30 ปีแล้วนะครับทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าร้านอาหารไทยในเอ็กซ์โปเป็นไงบ้างด้วยนะครับโอ้ ลิงก็ใหญ่มากสุดยอดสุดยอดจริงเมียกุเมียกุก็อยู่นู่นโอ้ยตื่นเต้นอ่ะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นมากเลยแกปะไปดูกัน ตอนนี้มะม่วงก็อยู่ใต้ของจลิงแล้วนะครับทุกคนโอ้จลิงเนี่ยอยู่ใต้แล้วเนี่ยโอ้ รู้สึกแบบอลังการมาก มันเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเดินได้นะหนึ่งวนเนี่ย2 กิโลเมตรนะครับทุกคนแต่ละเสาเนี่ยมีเขียนตัวเลขไว้นะครับ27 28 29อะไรนี้ก็ถ้าจะสมมตินัดกับเพื่อนอะไรเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เสาเบอร์26นะ25นะหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่หลงทางนะครับผมนี่แผนที่ของเอ็กซ์โปนะครับทุกคนคือประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทย now เท่าที่จำได้โอเค Thailand Thailand อยู่ที่นี่42 42นะครับ4ก็คืออยู่ที่นี่42นะครับคือ คนที่นะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ลงที่ยูเมชิมะเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ East Gate นะครับผมแล้วก็ลงมาปุ๊บก็โซน E นะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปที่ลิงใหญ่ๆแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะถึง pavilion ของประเทศไทยนะครับผมโอเคไปดูกันทุกคนมาถึงที่ Thai Pavilion ว้าว สวยมาก มีคำว่าไทยแลนด์ใน OSAKA เอ็กซ์โปแล้ว ว้าว มีชาด้วยมีชาด้วยว้าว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  สวยมากสวยมากสวยจริง โอ้ สวยมากอ่ะมีเวทีด้วยน่าจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างแน่นโอ้ยสงกรานต์ วันนี้พอดีเลย10 มนต์เสน่ห์ของประเทศไทย โห <gasps> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับสู่
บ
Thai Pavilion ครับ
ครับผมนี่เลยตัวก่อน Thailand the land of health security นะครับคือ pavilion นะครับเขาก็ครั้งนี้นะครับจะโปรโมทนะครับเรื่อง healthy นะครับของประเทศไทยนะครับเป็นเรียกอะไรนะครับก็โรงพยาบาลที่ประเทศไทยเนี่ยระดับแบบสูงมากอะไรเนี่ย แล้วก็แน่นอนมีอาหารไทยดูสิทุกคนว้าวต้มยำกุ้งใช่ไหมน่าจะใช่แหละ อันนี้ ส้มตำปูปลาแน่นอน <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เต้นนะครับลูซี่ดัตตนนะครับ โอ้เป็นนวดไทยนวดไทยนะครับผม อีกแบบหนึ่งนะครับว้าวมีท่าหลายหลายอย่างด้วย สุดยอดเลยลูซี่ดัตตนมะม่วงก็เคยไปเรียนมาก็ด้วยนะ แล้วอันนี้แน่นอนผลไม้นะครับมีทุเรียนมีกล้วยมีลำไยมี สับปะรดมีอะไรต่างๆนะครับ ว้าว โอ้อันนี้ก็สวยอันนี้เขาบอกว่าข้าวนะครับผมส่งออกทั่วประเทศอันดับหนึ่งในโลกเลยนะครับผมสุดยอด โอ้นอกจากนั้นก็มีอะไรบ้างนอกจากนั้นก็มีอะไรบ้าง อันนั้นก็วิธีการใช้ชีวิตอันนี้เบนโตะสไตล์ไทยน่ารักมากน่ารัก แล้วก็อันนี้ขนมของประเทศไทยนะครับน่าจะเป็น หลายๆอย่างใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะไม่ค่อยทราบชื่อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้สงกรานต์ Happy สงกรานต์ แล้วก็อันนี้ดนตรีก็มาด้วย โอ้อะไรแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้น่าจะปลูกผักของประเทศไทยใช่ปะน่าจะใช่แหละสู้ๆนะหนาวหนาวไปใช่ไหมหนาวไปใช่ไหม สู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ย <laughs> โอ้เป็นแบบนี้นี่เองโอ้โห อันนี้เป็น food court นะครับของ Expo ครั้งนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่านะครับที่เนี้ยมีร้านของ OSAKA ที่มีชื่อเสียงนะรวมตัวกันนะครับไปดูกันมีป้ายนะครับอาหาร OSAKA มีอะไรบ้างแน่นอนซูชิใช่ไหมครับเนื้อนะครับโอโคโนมิยากินะครับร้านอาหารไทยด้วยนะทุกคนโยซาโนโอโชนะครับผมคือที่ไทยก็มีสาขาเนาะอันนั้นเริ่มจาก OSAKA นะครับแล้วก็คุชิคัตสึนะครับทาโกยากินะครับแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อนะครับผมนะครับแล้วก็ข้าวหน้าทงคัตสึนะครับขนมปังราเมนแล้วก็พิซซ่าอะไรต่างๆเขาบอกว่าเลือกร้านที่มีชื่อเสียงมากใน OSAKA นะครับให้มาเปิดสาขาที่นี่นะครับผมไปดูกัน ร้านอาหารไทยมาแล้วทุกคนร้านชื่อว่าคุณเทพนะครับว้าวดีใจมากเลยคนเยอะมากคนเยอะมากเมนูมีอะไรบ้างข้าวผัดไทยข้าวกะเพราข้าวมันไก่แกงเขียวหวานข้าวมัสมั่นนะครับผมแล้วก็เพนชุดนะครับ ผัดไทยกับกะเพรานะครับผมข้าวมันไก่กับกะเพรานะครับผมผัดไทยกับข้าวมันไก่แล้วก็ แกงเขียวหวานกับมัสมั่นนะครับผมทุกคนนะครับคนเยอะเกินจนอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไม่ไปเลย <laughs> กากมาก <laughs> โอ้ยมาแล้ว <laughs> ใช้เวลานานนะครับทุกคน แล้วใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับเล่นสงกรานต์ที่เบบปูเนี่ยครับทุกคนฝากเข้าไปดูได้นะสู้ๆนะครับ ทีมไทยแลนด์สู้ๆ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับ社長お願いします。 <laughs> お願いします。社長頑張ってます。 <laughs> ทุกคนนะครับเขาเป็น社長จริงๆเลยนะครับของร้านนี้นะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยออกเบอร์สมาร์ทเนี่ยเขาก็อยู่หน้าร้านทำงานตั้งใจทำงานแบบนี้เลยนะว้าวข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวกระเป๋ามีไข่ดาวด้วยนะいただきますรสชาตินี้เลยทุกคน อร่อยมาก ข้าวมันก็ ให้ทุกคนได้มาว่า คือ pre opening นะครับ ร้านกรุงเทพเนี่ยขายดีที่สุดในที่นี้คือมีร้าน นะครับทาโกยากิมีโอโคโนมิกิอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ร้านกรุงเทพร้านอาหารไทยเนี่ยอันดับหนึ่งในเอ็กซ์โปด้วยนะ ไปก็มาคนญี่ปุ่นก็ชอบอาหารไทยมากๆเลยนะทุกคนโอเคมาม่าก็กินก่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่อจ้ะ บางพาวิลเลียนเนี่ยก่อสร้างยังไม่เสร็จเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนคือถ้าจะเปิดได้ 100% คิดว่าใช้เวลาอีกประมาณ1เดือน2เดือนนะครับทุกคนเปลี่ยนชุดแล้วนะครับผม <laughs> สงกรานต์แล้วก็ฝนตก <laughs> ไม่ต้องสาดน้ำก็เปียกได้เลยนะครับผมทุกคนอยากจะ หาคนไทยที่ใส่เสื้อลายดอกนะครับผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะใครมางานเอ็กซ์โปวันแรกเราก็ใส่ชุดนะครับเสื้อลายดอกเนี่ยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนเฮ้ยกันดั้มโอกวางทำไมวะโอ้เท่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  กันดั้มใหญ่มากใหญ่มากจริงโอ้ my god สุดยอดเลยเสื้อลายดอกกับ กันดั้มเป็นไงบ้างทุกคนเท่ไหมเข้ากันไหมเข้ากันไหมกันดั้มกับเสื้อลายดอกทุกคน หนาวเกินไปก็เลยมะม่วงก็ใส่เสื้อข้างบนนะ โอเคตอนนี้นะครับทุกคนมะม่วงก็อยู่ตึก Commons B นะครับผม Commons มี A B C นะครับมีบูธของสมมติแอฟริกาอะไรต่างๆเนี่ยก็มาออกบูธรวมตัวกันที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่เมื่อไรปุ๊บคุณจะได้ enjoy นะครับผมคนหลายๆประเทศที่เดียวกันนะครับเอธิโอเปียซึ่งมะม่วงก็เคยไปเที่ยวมาด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนมะม่วงเนี่ยเคยทำงานที่เอธิโอเปียก็เลยไปหาแล้วครับผม คือเขาบอกว่า อันนี้เป็นอุปกรณ์กินอาหารนะครับทุกคน <laughs>
One and in.
Yeah, bobsled. <laughs> Okay. Ha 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 ha.
Go ahead, put your foot forward, Ashimai.
Okay. <laughs> Ashimae. Like this?
And my foot goes beside.
Okay, wow.
So you have to do the motion now.
<laughs> Yeah.
โอเค อันนี้ทางเข้าของร้านนะครับทุกคนคือคนเยอะเกินไปจนเขาก็ปิดเลยนะครับผมก็มีคนออกปุ๊บแล้วก็เข้านะครับก็เลยดูสิทุกคนโทคิวกันยาวมากขนาดนี้เลยต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับทุกคนห้องน้ำนี้ว่าคำว่านะครับใช้เงินนะครับผม200 ล้านเยนนะครับ ห้องน้ำมีหลายๆที่นะที่นี่ก็ห้องน้ำหนึ่งที่มีดีไซน์แบบนี้ อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน ลองเข้าดูแต่ว่าน่าจะข้างในเนี่ยถ่ายไม่ได้นะทุกคนแยกชายหญิงใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ all gender นะครับ LGBTQ เนี่ยใช้ตรงกันได้เลยนะครับแล้วก็คนพิการก็ใช้ที่นี่โอ้ดีเนาะมีแบบนี้ด้วยนี่ที่ล้างมือนะครับทุกคน เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ โอ้ เปิดน้ำก็ น้ำไปแบบนี้เลย ฮ่าฮ่า รถเมล์นะครับรถเมล์นะครับผมแล้วก็เป็นวนไปวนมาแบบนี้อยู่นะครับผมถ้าจะครึ่งครั้งเดียวนะครับ400 เยนนะครับแต่ว่าถ้าจะสมมติ one day pass ก็จะ1,000 เยนนะครับผมก็เวลา9โมงถึง3ทุ่ม15นะครับผมตอนนี้บัสอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาเป็นเรียกว่า GPS จับอยู่นะครับผมสะดวกมากเลยนะครับ อันนี้ที่ทิ้งขยะนะครับแยกทิ้งนะครับที่เผาได้ห้ามเผานะครับขยะที่เป็นกระดาษนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ขวดน้ำนะครับแล้วก็ พลาสติกเป็น bottle นะครับผม แล้วก็ ขยะสดนะครับผมเขาแยกแบบนี้นะครับผมถ้าจะมาที่นี่ก็แยกทิ้งให้หน่อยนะมีบริการแมวดำด้วยนะทุกคนเผลอซื้อของเยอะไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีบริการส่งของไปที่โรงแรมนะจ๊ะตอนแรกคิดว่าในที่สุดก็ได้เข้าแล้วจริงๆเราไม่ใช่ทุกคนต้องไปนู่นแล้วก็ยูตั้งกลับมาต้องรออีกประมาณนานแค่ไหนก็ไม่รู้เยี่ยมวะแล้วก็วันนี้ลมแรงฝนตกด้วยลมแรงเกินไปจนแบบส่งผมไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะลาง Official Shop มาแล้ว สุดยอดเลยของเมียคือเมียคือเต็มไปหมด มีดารุมะเมียคือเมียคือมีหลายสีด้วยนะ ตุ๊กตาที่ collab กับหลายๆ character ด้วยพาสปอร์ตอันนี้อยากจะสะสมเต็มนะครับผม แล้วต่อไปเป็นสลับนะครับผมคาชื่อชนะรักมากเลย ทุกคนช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว ได้เสื้อ EXPO2025 แล้วนะ เย้เย้เมื่อกี้เนี่ยเอฟหนาวนะครับแต่ว่าใส่อันนี้เสื้อข้างบนแล้วนะครับ ก็เลยไม่หนาวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนบอกก่อนเลยนะ คือ วันเดียวเนี่ย แต่ไม่ครบแน่นอนใหญ่ขนาดนี้เยอะขนาดนี้ต้องรอคิวเยอะขนาดนี้ก็ถ้าสมมติเนี่ยอยากจะครบทุกอย่างเนี่ยก็แนะนำว่า ยังไงก็ต้องมาประมาณ3วัน4วันแล้วก็อยู่ทั้งวัน3-4วันเลย จะได้ครบทุกอย่างนะครับผม <laughs> โอเค ไปเที่ยวต่อจ้ะ <laughs> ไทยไปกลับไปที่ Thai Pavilion อีก ยังหวะไม่มีจองก็น่าจะ walk in ได้นะครับแต่ว่าต้องรอประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็เลยมะม่วงก็เข้าแถวอยู่นะครับทุกคน หนาวมากเลย เข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็วุบวุบแล้วก็ประตูนะครับผม แล้วก็ดูสิ คนรอคิวหู ยาวเลย สุดยอดมากเลย น่ารัก
皆様、タイパビリオンへようこそ。 Good afternoon, everyone, and welcome to our Thai Pavilion.
สุดยอดสุดยอดมาก สุดยอด ไทยแลนด์ โอ้เข้าห้องปุ๊บกลิ่นแบบ มันประเทศไทยเลยทุกคน กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะแต่แบบกลิ่นของประเทศไทยอ่ะน่ารู้สึกเหมือนแบบ มาจากแบบอะไรอะไรผักชีมาจาก อันน่าภาษาไทยอะไรวะ เฮิร์บภาษาไทย เฮ้ยทำไมลืมวะทำไมลืม สมุนไพร <laughs> ใช่ใช่ใช่แบบกลิ่นแบบ โอ้ คิดถึงจังเลยคือที่นี่มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ Thailand Pavilion นะครับผมตอนนี้โซนที่เคนจิซังอยู่จะเป็นโซน
ครับผม
100 นะครับผมคือ
ครับผม
100 Potential of Thai Public Health System นะครับ ในห้องนี้เราก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับวิถีภูมิปัญญาไทยการรักษาแบบไทยๆนะครับผม
อ๋อ
ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย 4 แบบด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ
จะมีเป็น Medical Hub
อันนี้เป็น medical herb ใช่ไหม
อันนี้เป็น Medical Hub แล้วก็จะเป็น Wellness Hub ครับ จะเป็นตัวนี้
อันนี้คือ wellness โอเคแล้วก
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็น
็
Product Hub ครับ
อันนี้ product โอเคแล้วก็
ใช่ แล้วก็จะเป็น Academic Hub ครับ
academic อยู่ด้านนึง
ใช่เดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ได้ชมกัน
โอเคทั้งหมดสี่แบบเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคได้แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นจอเพื่อให้ความรู้นะครับผม
เจาะเพื่อความรู้เช่น touch ปุ๊บ ปุ๊บ
ก็จะมี
test ก่อน
ใช่
เลือกที่อยากรู้ใช่ไหม
ใช่ แล้วที่อยากดูได้
อ๋อโอเคตั้งงั้นโอ้มีหลายอย่างเลยแต่อันนี้ปุ๊บรีโซน่าสนใจมากปุ๊บ
ใช่ resource น่าสนใจมาก
เขาก็
สามารถ สแกน QR code เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพให้ได้ชมด้วย มีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ
มี อ๋อมีแบบนี้ด้วยอ๋อ
ใช่
ว้าวเขาก็อธิบายวิธีการนี้ผ่าตัดเหรอ ก็หมายความว่าคือ Thai Pavilion เนี่ยเขาเน้นแบบ health ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องสุขภาพครับผมแล้วก็ภูมิปัญญาแบบไทยๆครับ
โอเคเยี่ยมครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับอันนี้นะครับทุกคนห้องนวดไทยนะครับผมและประเทศไทยก็ห้องนวดไทยใช่ปะเดี๋ยวเพื่อนๆรู้ปะมะม่วงก็เคยไปเรียนนวดไทยที่วัดโพมาด้วยนะ แต่ว่าลืมแล้วเพราะว่า1 ปีก็กว่าแล้ว แบบนี้นี่เอง มีภาพด้วยมีเสียงด้วยนี่โอ้สบายจังเลย
私はหนุ่มเซ็งเซ
อาจารย์หนุ่ม
เออ
ฝากนะฝากจะด้วยนะครับอาจารย์หนุ่ม ผมชื่อมะม่วงนะครับ
มะม่วง
ใช่ครับ นำดอกไม้นะครับ
เออมะม่วงน้ำดอกไม้
ใช่ครับ
เนี่ยเคยเห็นคุณตอนเรียนด้วย
อะไรครับดีใจก็ดีใจ
เออ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์แล้วอันนี้เขาบอกว่าเทละภาคเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างภาคเหนือข้อแน่นอนข้าวซอยนะน้ำเงี้ยวเนาะ แล้วก็น้ำพริกเนาะ แล้วก็อันนี้ภาคกลางมีอะไรบ้างก็แกงเขียวหวานน่าจะทอดมันกุ้งเนาะแล้วก็อันนี้ภาคใต้นะครับก็มีแกงส้มใช่ไหมครับแล้วก็เอ้าอันนี้อะไรนะ ใบเหลียงผัดไข่อันนั้นก็ภาคใต้เหรอเพิ่งรู้อันนั้นน่าจะสัตโตอันนี้เนี่ยน่าจะสัตโตใช่ไหมแล้วก็อันนี้กลัวกิ้งชอบมาก อีสานมาแล้ว อันนี้ตับหวานส้มตำลาบหมูไก่ย่าง น้ำพริกปะวะ อันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ ปลานุ่มมะนาวใช่ไหม
When you're bored from waiting in line, when there's troubles on your mind, when the clouds block out the sun, and nothing seems like fun.
Free size ปะวะนี้เช็คก่อน มีขนาดไหมเนี่ยนะ มีไหมนะ ไม่มีนะน่าจะ free size มั้ง โอเค เอาอันหนึ่งแล้วกันได้สตัมป์แรกนะครับผมเย้ปุ๊บ Thailand โอเคทุกคน รีวิว Expo 2025 วันแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยมะม่วงก็ถ้ามีอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะมะม่วงก็จะมารีวิว Expo 2025 ด้วยนะครับผมคนที่ทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปของมะม่วงนะครับบ๊ายบาย社長おすすめのメニューがあるということで、
はい。
何ですかこれは。
これマンゴーかき氷のマンゴーソフトのせです。
やばい。
万博限定スペシャルマンゴー。
デフさん遊びに来てください。
はい、よろしくお願いします。はい、はい。